หากท่านปวดหลังกินยาไม่หายสักทีฉีดยายังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ ทางเลือกหนึ่งคือการใช้อุปกรณ์กายภาพ เช่น Focus Shockwave หรือใช้ พี เอ็ม เอส นะครับ ใจเย็นๆนะครับ อาจจะยังไม่ต้องผ่าตัดนะครับ แต่สำคัญควรได้รับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์ก่อนเพื่อรักษาได้ตรงจุดครับปวดสะโพกร้าวลงขาบางเคสมีชาร่วมด้วยนะครับ ต้องสงสัยเรื่องกระดูกทับเส้นประสาท พี เอ็ม เอส เนี่ยมีประโยชน์นะครับในการรักษาอาการของเส้นประสาทตรงนี้นะครับ แต่สำคัญเนี่ยอยู่ที่ต้องทำให้ถูกจุดนะครับ ตรงบริเวณของเส้นประสาทที่ลงไปเลี้ยงกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆนะครับ ถึงจะเกิดประโยชน์นะฮะ รักษากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทด้วย Focus Shockwave สำคัญมากๆ คือต้องแม่นฮะ ต้องทำให้ถูกจุดนะครับ เพื่อไปสลายปมปวดกล้ามเนื้อบริเวณที่มีการหดตัวทำให้ปวดร้าวลงขานะครับ ดังนั้นนะครับ การที่จะเลือกอุปกรณ์กายภาพอะไรนะครับ หนึ่งคือต้องวินิจฉัยได้ถูกต้องครับว่าเป็นโรคอะไร อันที่สองผู้ทำต้องมีความชำนาญฮะ เพื่อนำไปสู่ประโยชน์นะครับ ต่อการรักษาได้สูงสุดครับ สวัสดีครับ